จะมาทำบัวลอยไข่หวานกันนะคะ อันนี้ของปูปูพนี้กับเขาคนตังไว้แล้วสามหม้อ อันนี้ก็น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่บัวลอยลงไปนะคะ อันนี้ใส่บัวลอยลงไปแล้วนะนี่ คนเนาะมาให้มันติดกัน ถ้ามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมาจ้ะรอ รอมันลอยขึ้นมานะ มันสุกมันเริ่มลอยขึ้นมา เนี่ยจ้ะ เริ่มลอยขึ้นมาแล้ว ต้มมัน เดี๋ยวเขาก็จะเทสเบิงเนี่ยมันก็มีหลายสีนะคะเขาก็จะเทสเบิงเอาเอาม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 ากินเบิงว่ามันโอเคบ่จ้ะแล้วก็เอานั่นจักหน่อย ก็ต้มต่อยจักหน่อยจัก สองนาที เมื่อกี้บ่ได้ทายนะจ๊ะเฮ็ดคนเดียวเอามาเทน้ำร้อนออกค่ะ เทน้ำร้อนออก แล้วก็เอามาเอาเอามานอกน้ำธรรมดานี่ละจ้ะนี่ เพื่อว่าให้มันให้มันหยุดร้อน เนี่ย เอามาแช่นี่ไว้ก่อน แล้วทีนี้ก็ ตั้งกะทิ ใส่กะทิเข้าไปแล้วก็ใส่เกลือ รอให้มันเดือดนิดนึงจ้ะแล้วก็จะใส่ ตัวบัวลอยลงไปต้ม รอให้มันเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือใส่กินอ่ะมันเดือดทีนึงก็ใส่บัวลอยลงไปจ้ะ นี่ อันนี้ จะเฮ็ดให้ฝรั่งกิน คือมันมีใบเตยเด้ถ้ามีใบเตยมันก็สิหอมกว่านี้อยู่ รอกันนะจ๊ะ รอให้มันเดือดก่อน
Ik wou dat hij meteen foto's zitten gevonden.
ลืมไหมเอา ไข่ลงไหม ลืมทายไหมนี่เนี่ยไข่อยู่ในนี่แล้ว ลืมทายลืมทายอันนี้
Maken ze dat bij jou zo?
อันนี้ปูมาต้มปูมาต้มแบบปลาตาตัน
Hè?
ปู
Oh, water, hè?
อันนี้ไหมอันนี้เนยของปู
Ja, maar.
Ja, maar
อันนี้
dat is dat zo een, een dessert, hè.
นี่เนี่ย
Ik heb daar een recept van, hè.
เช็คก่อน
En, allee, ja.
ไม่เป็นไรหรอก
Huh?
Never
What?
never mind can eat tomorrow.
Oh, you don't want? You're gonna you're gonna eat potato then?
Chef air busy. Chef air busy.
Hey, you're gonna eat potato?
No, if air with with mama.
Oh, okay. You don't need this.
Yeah.
Yeah, you need you need this or not?
No.
Oh, okay.
I'm not following anymore.
นี่จ้ะเบิ่งไข่ว่ามันสิสุกไป มันสุกแล้วก็พอ นี่เช็คเบิ่งไข่ มันน่าจะโอเคแล้วล่ะ บัวลอยไข่หวาน สูตร ยายแอร์
Ja, die gasten liggen er ook nog in voor soep te maken.
นี่ เอากะสิผัดอันบัดนี้ก็สิผัด มาม่าต่อ
Niet overdrijven.
พอแล้วล่ะเนาะจ้ะ นะคะเดี๋ยวตอนตักที่เมื่อกี้ถ่ายรูปในถ้วยให้เบิ่งเนาะจ้ะ